สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แม็คโครทองหล่อนะคะ วันนี้จะมาซื้อของไปกินกับหมูกระทะนะคะ ของเยอะมากเลยค่ะ คือเขาปรับปรุงใหม่นะคะ นี่ค่ะกิมจิของที่เราจะซื้อวันนี้นะคะ ก็ได้กิมจิกับหอยจ้อ เอ้ย ไก่จ้อนะคะ คือ อ่า อันนี้เป็นชั้นสามนะคะ ของแม็คโครทองหล่อ อยู่ที่ระหว่างทองหล่อซอยเก้านะคะ คือเขาปรับปรุงใหม่ ตู้แช่แข็งคือเขาจะแยกเป็นหมวดหมู่เลยนะคะ เป็นสัดส่วนคือมีทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หมูเนื้อ แบบเป็นตัวเลยนะคะ ก็มีค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาซื้อเป็ดเป็นตัวไปลาบกันนะคะ วันนี้ เอ่อ ที่มาตามหาอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ หมูสามชั้นนะคะ จะเป็นเบคอนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำหมูกระทะนั่นเอง นี่ค่ะ คือแบบเยอะมาก เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจนะคะ เวลาจะกินค่อยมาซื้อดีกว่า นี่ค่ะ อันนี้เป็ดเป็นตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ คือแบบมีครบทุกอย่างจบที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกอาหารผักสดอะไรอย่างงี้นะคะ พวกแบบของสด เอ่อ เป็นอาหารทะเล หรือว่าเนื้อหมูสด
เรากำลังมองหา
เป็น อ่า พวกไข่ไก่ เนื้อไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง เอ่อ น่าจะเป็นชั้นสองนะคะ จะเป็นพวก เอ่อ เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องแบบที่ทำความสะอาด พวกกระดาษทิชชู่ หรือของใช้ แบบทำความสะอาดอะไรประมาณนี้ค่ะ จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ นี่ค่ะ คือของกินเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ และแล้วเราก็เจอแล้วนะคะ อันนี้เป็นเบคอนนะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าแบบคือดีมาก ไม่มีหนังนะคะ อันนี้จะเป็นเบคอนที่แบบเขาเอาหนังออกแล้ว ก็จะมีแค่แบบเป็นเนื้อแล้วก็เป็นเนื้อติดมันนะคะ วันนี้เราจะเอากี่ถุงกันดี อืม จริงๆก็อยู่คนเดียวนะคะ น้องก็จะมาหาบ้างเป็นบางครั้งนะคะ บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆเองนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้แม็คโคร ถ้าจะซื้อไปเยอะก็ยังไงอยู่ แบบถ้าอยากจะกินก็ค่อยแวะมาก็ได้ แต่ว่าวันนี้คิดว่าจะเอาไปสักสองถุงค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อ่า เป็นหมู หรือว่าเป็นเนื้อนะคะ พวกสันคอ พวก คือแบบ อันนี้เป็นหมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์ เนื้อสไลด์ สำหรับทำสุกี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแช่แข็ง เพราะว่าวันนี้ที่เราไปดูตรงชั้นหนึ่ง เบคอนแบบที่มันเป็นสด คือมันไม่มีค่ะ มันหมดนะคะ เขาก็บอกว่ามีแต่แช่แข็ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มันหมูบดนะคะ เนี่ย แบบจะเป็น จะเป็นเนื้อแต่ว่าแบบมันเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือที่แบบเขาบดไว้แล้ว ราคาก็ไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันหมูนะคะ มันหมูที่แบบเอาไปทำพวกแคบหมูอะไรเงี้ยค่ะ มีปลาแซลมอนก็มีนะคะ เอาง่ายๆคือ ถ้าใครแบบว่าอยากกินอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันคือมาที่แมคโครคือจบค่ะ แล้วของถูกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ พวกปลา พวกเป็นแบบของกินเยอะมาก นี่นะคะ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ค่ะ น้องสะใภ้รออยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เราแยกกันซื้อของให้น้องสะใภ้ไปซื้อ เอ่อ พวกผัก พวก เอ่อ เป็นของสดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเพื่อที่จะซื้อเบคอน แล้วก็ของแช่แข็งที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง ไปหาน้องสะใภ้กันนะคะ เราจะได้ไปจ่ายตังกัน รถติดมากนะคะ ทองหล่อวันนี้
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในสาขา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ทางเราขออนุญาตให้ท่าน
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกค้าล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่วาง